และฝังรวมกันไว้ในสุสานขนาดใหญ่ ทั้งเลวันกู และบาทหลวงมาชองก็ถูกประหารชีวิตอย่างโหดเหี้ยม กบฏเลวันโคย มีมิชชันนารีชาวตะวันตกให้การสนับสนุน ทำให้จักรพรรดิมิญ หมั่งทรงเห็นว่าชาวตะวันตกและชาวคริสเตียนนั้นเป็นภัยอย่างมหันต์ต่อพระราชอาณาจักร ในคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก มีพระราชโองการจับกุมและประหารชีวิตมิชชันนารีและชาวคริสเตียนทั้งฝรั่งเศสและชาวเวียดนามที่นับถือคริสต์จำนวนมากทั้งพระอาณาจักร ซึ่งดำเนินไปเป็นเวลาสามปี จนกระทั่ง คศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ในปี คศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ในขณะที่เกิดสงครามฝิ่น จักรพรรดิมิญ หมั่งทรงแต่งคณะทูตไปยังฝรั่งเศสเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีทางการค้า แต่พระเจ้าหลุยส์ฟิลิปทรงไม่รับทูต เนื่องจากทางกรุงโรมวาติกันทักท้วงมาว่าราชสำนักเวียดนามเป็นศัตรูต่อคริสตศาสนา นโยบายการกลืนชาติของจักรพรรดิมิญ หมั่งสร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวกัมพูชาเป็นอย่างมาก ในคศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นักองแบน พระเชษฐภคินีของ นักองมี ซึ่งฝักใฝ่ในสยาม นักองแบนทรงถูกจับได้ว่าทรงวางแผนจะหลบหนีไปยังสยาม และยังเกิดการกบฏของชาวเขมร ชื่อว่าลำซำ ขึ้นในจังหวัดจาวิน ในเวียดนามภาคใต้ ทำให้จักรพรรดิมิญ หมั่งทรงไม่ไว้วางพระทัยชาวเขมรอีกต่อไป ทรงมีพระราชโองการให้สำเร็จโทษนักองแบนด้วยการถ่วงน้ำ ปลดนักองมีออกจากราชสมบัติและจับกุมนักองมีพร้อมทั้งพระขนิษฐาทั้งสองมาไว้ที่เมืองเว และให้กองทัพเวียดนาม เข้าปราบกบฏของนายลำซำ ท่ามกลางวิกฤตเหล่านี้ จักรพรรดิมิญ หมั่งได้เสด็จสวรรคตลงเสียก่อน พระจักรพรรดิมิญ หมั่งเสด็จสวรรคตที่พระราชวังเว คศหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด พระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา ทรงได้รับพระนามที่ศาลบรรพกษัตริย์ว่า พระจักรพรรดิ ท่านโต พระสุสานพระนามว่า เฮี้ยวลัง เจ้าชายเหงียนฟุกเมียนตง พระโอรสองค์โตที่ประสูติแต่พระนางโหทิฮวา ขึ้นครองราชย์ต่อมาเป็นจักรพรรดิเทียวจิ